สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับผมและรายการจุดจ่ายตังกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะพามาดูเลสสวยๆของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน โดยเลสรุ่นนี้ชื่อว่าเลสร้อยปีสามเกจินะครับ ทางวัดจัดสร้างขึ้นจากดำริของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งจะนำปัจจัยนะครับมาจัดสร้าง เมรุเผาศพนะครับ แบบไฟฟ้าของวัดห้วยด้วนนะครับ ความพิเศษของเลสรุ่นนี้นะครับ จะเห็นว่าเลสรุ่นนี้นะครับ จะมีสามพระเกจิดังแห่งเมืองนครสวรรค์นะครับ ก็คือหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพอยู่ แล้วก็หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับผม แล้วก็หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นเหลนแท้ๆของหลวงพ่อเทศ วัดสระทะเลนะครับผม อ่า มาดูเส้นแรกกันดีกว่าครับผม เนื้อนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม ลงยาสีน้ำเงินนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ตัวเลสนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น หน้าหลวงพ่อนะครับ สามองค์นะครับ ตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็น ด้านด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปพระเกจิดังสามท่านนะครับ ก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเทศ วัดสระทะเลนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวเลสเนี่ย จะล้อมรอบด้วยคาถาหัวใจสี่ธาตุนะครับ ก็คือนะมะพะทะนะครับผม ข้างในจะลงยานะครับ โดยเลส เส้นนี้นะครับ จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับผม ตัว ด้านในของหลวงพ่อเนี่ยก็จะลงยาสีแดงสวยกิ้งเลยนะครับ ด้านซ้ายของเลสนะครับ จะเขียนว่าโชคดีมั่งมีนะครับผม แล้วก็ ร่ำรวยนะครับผม โดยตัว ระหว่างเลสเนี่ยก็จะมีหัวใจ เศรษฐีนะครับ คาถาณชาลิตินะครับ หัวใจเศรษฐี ตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวเลขเก้าไทยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับผม ตามขอบตรงนี้นะครับ โอเค เนื้ออัลปาก้านี้นะครับจะมาพร้อมสายเลสสวยงามนะครับผม งานดีมาก เนียนกริบไม่ต้องหงุดหงิดนะครับ ว่าจะต้องไปเปลี่ยนสายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม สวยงามมาก ทั้งงานข้อต่อแล้วก็ งานสายสวยนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะมียันคำว่ารวยรวยรวยนะครับแล้วก็ โค้ดพอพานนะครับผม เลสเส้นนี้นะครับ จะมี เลขนะครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็จะพิมพ์ว่า รอพอพัดนะครับ ต้องเป็นรอรอจุด รอพอจุดนะครับ ปุญญากาโมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดหนอง จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม สวยงามมากครับ มาดูอีกเส้นหนึ่งกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับลงยาสีแดงครับ สวยงาม นี่ครับผม ทั้งสายเลสและ ข้อเลส เนียนกริบครับไม่ต้องห่วง นี่ครับแล้วก็ เส้นนี้นะครับ จะตอกเลขสองห้าสามเจ็ดนะครับอือหือ ตรงกับปีเกิดใครหรือเปล่าครับผม สองห้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีตัวโค้ดพอพานอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สองห้าสามเจ็ดก็น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะกำลังอยู่ในช่วง วัยรุ่นสร้างตัวนะครับเหมาะกับเลสหลวงพ่อพัฒน์มากเลยครับผม มาดูเนื้อเงินกันบ้างดีกว่าครับ เลสรุ่นนี้นะครับจะเป็นเลสน้ำหนักสี่บาทนะครับ สวยงามนะครับผม เนื้อเงินนี่เป็นเงินเกรดดีเลยนะครับ สวยงามมากๆงานข้อต่อก็เนียนนะครับผม แล้วก็ งานสายเนี่ยก็สวยงามมากครับ นี่นะครับ สวยจริงๆ นี่นะครับ เนื้อเงินโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเลข run number นะครับ เลทหนาๆสวยๆเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะครับ บูชาเส้นเดียวเนี่ยได้ถึงสามเกจิดังเลยนะครับผม หาที่ไหนไม่ได้แล้ว สวยงามมากครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเลขสองสอง หกหรือเปล่าสองสองหกครับ สวยงามครับผม โดยเลทรุ่นนี้นะครับ ผมได้ทำการ ให้หลวงพ่อนะครับ ปะพรมน้ำมนต์อีกรอบหนึ่งตอนเช้านะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม แล้วก็ นำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวาระเดียวกันกับ เหรียญโคตรเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ก็เหมือน ได้รับการปลุกเสกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่ง พิธีเนี่ยยิ่งใหญ่และเข้มขลังมากนะครับ และนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้นะครับยังมีหัวเลส สำหรับใครที่อยากได้ เฉพาะหัวเลสแล้วจะไปใส่กรอบเองนะครับผม อันนี้ก็มีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ